สวัสดีครับ ร้าน Turn Pro Balance Bike Upgrade ครับ วันนี้พามาชมครับเฟรมเซ็ต Gipsy G-Zero Carbon นะครับ จัดเต็มกันไปไปอีกหนึ่งคันนะฮะอ่าคันนี้ก็เป็นเฟรมนะครับ ตัวเฟรมสีม่วงนะครับ ตะเกียบกับหางหลังก็จะตัดด้วยสีเหลืองนะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างพาไปรับชมเลยครับ เฟรม Gipsy G-Zero Carbon นะครับ ก็จบอยู่ที่ หมื่นหกพัน บาทนะครับ แต่ถ้าประกอบเป็นคันแบบนี้นะครับนะ แบบนี้เลยเนี่ย จะจบอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน กว่าๆนะครับ แต่ว่าเราจัดโปรโมชั่นเหลือ สองหมื่นเก้าร้อย บวกบวกๆเท่านั้นเองครับนะคำว่าบวกบวกๆจะมีค่าแหวนนิดหน่อยนะครับ แต่ละคนสรีระไม่เหมือนกันครับ ก็รองแหวนต่างกันครับ ก็มีค่าแหวนเล็กน้อยครับ มาเริ่มกันนะครับที่ชุดล้อครับ Gipsy จี ไฟว์ ครับ รัดด้วยยาง ซี เอส ที นะครับ ตัวนี้เป็นตัว จี ที Grip Plus นะครับ จบอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยสี่สิบ บาทครับ ยางตัวท็อปเลยนะครับ ชุดคอแฮนด์ครับ ก็จะมีถ้วยคอเนี่ยนะครับ ลูกปืนเขาแถมมากับตัวรถตัวเฟรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเพิ่มที่ stem นะครับ ลูกค้าเลือกเป็น stem หกสิบ ครับ แฮนด์เป็นชิ้นงานคาร์บอนครับ ปลอกแฮนด์ Gipsy ครับ แหวนล็อกมือแล้วก็ปิดปลายแฮนด์นะฮะไหลถัดมาครับในส่วนของช่วงเบาะครับ เป็นเบาะ Gipsy G-Zero Plus นะครับ ชิ้นงานหลักอานเป็นชิ้นงานคาร์บอนครับ แล้วก็รัดหลักอานเนี่ยจริงๆเขามีแถมนะครับ แต่ว่าลูกค้าเลือกเป็นรัดหลักอานแบบปลดเร็วนะครับ ก็เพิ่มไปอีก หกร้อยห้าสิบ บาทครับ ประกอบเต็มลำแบบนี้นะครับ ก็จัดโปรโมชั่นนะครับ จาก สองหมื่นหกพัน กว่านะครับ เหลือเพียง สองหมื่นเก้าร้อย บวกบวกๆเท่านั้นเองครับ ลดไปเลยนะครับ ห้าพัน กว่าบาทเลยนะครับอ่าเราใจป้ำกันแบบนี้เลยนะครับ แล้วโปรโมชั่นนี้ร้านจัดเรื่อยๆนะครับ จนกว่าสินค้าจะหมดจากโรงงานครับอ่าใครอยากได้โปรนี้นะครับ ก็เข้ามาสั่งกันได้เลยครับ หรือว่าใครที่มีอะไหล่แล้ว อยากได้แต่ตัวเฟรมนะครับ ก็สั่งซื้อตัวเฟรมนะครับ ราคาเฟรมตะเกียบนะครับ อยู่ที่ หมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองครับ โอเคครับ อยากแต่งแบบไหนสีไหนโทนสีอะไร หรือว่ายังไม่มีสีในใจเนี่ย ก็บอกให้ทีมงานนะครับ สามารถวางธีมสีได้ก่อนแต่งนะครับ ก่อนชำระเงินด้วยครับ โอเคครับ ก็เข้ามาที่ร้าน Turn Pro Balance Bike Upgrade ได้เลยครับ สวัสดีครับ